อรุณสวัสดิ์ค่ะ สวัสดียามเช้า ที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ วันนี้ตามเพื่อนๆพี่ๆที่ตื่นกันแต่เช้า เพื่อมาออกกำลังกายในสวนสาธารณะในตัวจังหวัดจันทบุรีนะคะ แล้วก็รอชมพระอาทิตย์ที่กำลังจะขึ้นมาจากขอบฟ้านะคะ ออกกำลังกายไป ชมพระอาทิตย์ที่กำลังจะขึ้นมา สู่ท้องฟ้า ให้ความร้อน ความอบอุ่น ความสวยงาม กับพวกเรา แล้วก็กับต้นไม้ ใบไม้ ดอกไม้ แล้วก็น้ำในสระกว้างใหญ่ในสวนสาธารณะนี้นะคะ สวยมากค่ะ พระอาทิตย์ยามเช้า ที่ค่อยๆขึ้น ออกมาให้พวกเราได้ชมกันนะคะ นั่งคอยค่ะ ตอนนี้นั่งคอย นั่งคอยที่พระอาทิตย์จะตกในยามเย็นนะคะ พระอาทิตย์กำลังจะตกในยามเย็นนะคะ เรากลับมาที่สวนสาธารณะอีกค่ะ เพื่อมาเดินออกกำลังกาย มาออกกำลังกายในท่าต่างๆกัน แล้วก็รอชมพระอาทิตย์ที่จะกลับไปสู่พื้นดินพื้นน้ำ จะลาพวกเราไปพักผ่อน แล้วก็ให้พวกเราได้กลับไปพักผ่อนกัน เพื่อจะได้เจอกันใหม่ในวันรุ่งขึ้นนะคะ ความสวยยามพระอาทิตย์ตก ก็ไม่แพ้ยามที่พระอาทิตย์ขึ้นนะคะ สวัสดีจากจันทบุรีค่ะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ